คุณดาวศิริอยู่ประเสริฐ เป็นสตรีชาวอุดรธานี คนสำคัญท่านหนึ่ง ที่เป็นคนทันสมัย มีศักยภาพสูงในการทำงาน มีจิตใจงดงาม ได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนในสังคม ท่านเป็นศูนย์รวมแห่งพลังของความรัก ความศรัทธา ทำงานด้วยความเสียสละ ทุ่มเท มุ่งมั่น ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ และคุณูปการแก่ท้องถิ่น ชุมชน และประเทศชาติตลอดมา ด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของท่าน ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานภาคีสามองค์กรสตรี จังหวัดอุดรธานี เป็นนายกก่อตั้งสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ จังหวัดอุดรธานี เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย อุดรธานี ในระดับชาติ ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นรองประธานสภาสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ สภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ คุณดาวศิริอยู่ประเสริฐ ได้รับรางวัลผู้สูงอายุดีเด่นกิตติมศักดิ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรางวัลสุดท้ายที่ได้รับคือ รางวัลนักธุรกิจสตรีตัวอย่างผู้ทรงคุณค่า จากสมาพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ จากผลงานอันยอดเยี่ยมของคุณดาวศิริอยู่ประเสริฐ ถือได้ว่าท่านเป็นเพชรน้ำเอก ที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และพัฒนาสังคมไทย ให้เป็นสังคมที่เป็นสุข มีความสมานฉันท์ มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง ท่านเป็นเจ้าของสโลแกนผู้หญิง สาม บี อันได้แก่ บี หนึ่ง Brain บี สอง Brave และ บี สาม Beauty ท่านบำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ทำให้สังคมได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของสตรี สนับสนุนสตรีในจังหวัดอุดรธานีให้ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติ รางวัลสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพตัวอย่าง จนทำให้ในปัจจุบัน สตรีเป็นพลังสังคมที่ยิ่งใหญ่ สตรีสามารถทำหน้าที่เคียงคู่กับบุรุษได้อย่างภาคภูมิ ถือได้ว่าสตรีไทยมีศักยภาพสูง มีความสามารถเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป โอ้อกเอ๋ย โศกใจ อาลัยขวัญ เมื่อถึงวัน ข่าวสิ้น อายุไข ดาวสิริ ผู้การุณ เคยอุ่นใจ เปลี่ยนภพไป ให้ร่ำหา อาลัยราน นับแต่นี้จะไม่ได้เห็นหน้า ดาวล้ำค่า คงเหลือเพียงนามขาน นับแต่นี้ระทมโศก วิโยคการ นับแต่นี้กมลมานจะเดียวดาย ด้วยดวงดาวเคยระยิบกระพริบสวง มาหล่นร่วงเหินห่างไปให้ใจหาย เคยยิ้มหัว เคยร่วมงาน ร่วมผ่อนคลาย มาจำร้าง ทิ้งกันไป ไม่กล่าวลา หลับเถิดหนา ในสถานวิมานแก้ว อันเพลิดแปลว พร้อมพรั่งแสน แดนหันษา อันกุศล ผลความดีที่มีมา ให้เป็นดาวประดับฟ้าไปนิรันดร์
พราวพราวอันดวงแก้วแวววาวสดสีงามหลายหลากมากนามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชร ดี มีหนึ่งในร้อยดวง ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย